ผลงานวันนี้ครับหลวงพ่อกวย1ชุดครับบอกเลยชุดนี้นะครับก็เน้นแบ่งไว้มีของหายากมากๆนี่ครับ1ชิ้นลงกรุตัวจริงแล้วก็สวยมากแล้วก็มีซิวลีด้วยยุคต้นเนื้อว่านพระสันคุณแผนโบราณด้วยอ่ะมาเน้นแบ่งไว้เหมือนเดิมครับอ่ะใครแชร์คลิปนี้นะครับมีแจก1องค์ครับเป็นพระรอดปี15เนื้อดิน1องค์ครับแจกฟรีส่งฟรีมูลค่า500ครับ แค่ดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์ครับแล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับแชร์และคอมเมนต์ผมจะเอารายชื่อที่คอมเมนต์นะครับมาสุ่มแจกพี่ๆพระรอดครับแค่คุณมาดูก็โชคดีแล้วเห็นคลิปนี้นะครับได้ลุ้นแล้ว พระมูลค่า1,500ครับโอเคไปดูพระกันครับ องค์แรก เอาของแบบหายากก่อนเลย นี่ สวยมากบอกเลยองค์นี้ครับเป็นพระแหวกม่านแหวกอุปสรรคครับหรือแหวกม่านพลิกชีวิตครับอันนี้ลงกรุวัดโฆสิตารามนะครับ แล้วโคตรสวยเลยองค์นี้ ลงกรุวัดโฆสิตารามนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เป็นพิมพ์อกใหญ่นะครับ พระสวยดูดิ เป็นเนื้อดินผสมผงนะดูข้างหลังนี่โคตรจัดจ้านเลยพี่เห็นไหมครับกรุแบบ ปึกปักเลย นี่ เห็นไหมสวยมากถ้าดูภาพสตูนะจะเห็นแบบว่ามีผิวแบบลายธรรมชาติแบบโคตรสวยเลยลองดูในภาพนะ อ่ะนี่ นะครับพิมพ์อกใหญ่พี่เนื้อผงพุทธคุณ ใครอยากได้อกใหญ่มาแล้วครับพิมพ์นี้ หายากกว่าพิมพ์ปางมารวิชัยอีกนะพี่ๆแล้วก็แบ่งแรงกว่านะเพราะว่ามันจะนิยมกว่าพิมพ์ปางมารวิชัยนะแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะพระ ยุคเดียวกัน อ่ะนี่ครับใครอยากได้พระแหวกม่านที่หลวงพ่อกวยสร้างเองเสกเองทันท่านยุคต้น และไม่แรงมากอ่ะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับอกใหญ่แต่ถ้าเป็นพิมพ์ที่ไม่ได้ลงกัว อันนั้นนะสร้างน้อยมากแล้วก็ เป็นรุ่นนิยมครับราคาหลายแสนหลายแสนเลยครับพิมพ์นี้ถึงล้านเลยด้วย อยู่ในสภาพอยู่ในความสวยนะครับและอันเนี้ยเป็นลงกรุครับเป็นพระที่ใช้แทนได้เลยเป็นพระที่หลวงพ่อกวยสร้างเองเหมือนกัน มวลสารท่านเหมือนกันฝั่งกรุวัดโฆสิตารามด้วยอ่ะแต่ว่า ราคาเบากว่านะราคาเบากว่านะครับจำนวนจะมีหมุนเวียนมากกว่านะครับราคาเบากว่าด้วย คือใช้แทนได้เลยแล้วก็พุทธคุณสุดยอดแน่นอนครับมีประสบการณ์มากมายครับแหวกม่าน แหวกอุปสรรคนี่ อ่ะองค์นี้ครับพี่ๆแบบนี้ผมเปิดให้เบามากนะครับแบบนี้20,000ก็ยังเอาได้นะบอกให้พระสวยและพิมพ์นิยมนะครับ20,000 20,000กว่าก็เอาได้นะครับมีข้อเขาแบ่งกันอยู่20,000 20,000กว่านะ อ่ะแบ่งบูชาครับเอาแค่10,000 3,700พอ 13,700 ลงส่งครับพี่ๆแบบนี้ผมอยากจะเปิด 15,000นะพี่ๆแต่ได้มาเบาครับได้มาเบาพี่ชายแบ่งให้มาเบานะครับอ่ะเอา 13,700ลงส่งพอ 15,000ปิดแบบไม่ต้องคิดเลยพี่แต่เอา 13,700ครับโอเคไปองค์อื่นบ้าง นี่ ศิวลีเนื้อว่านครับใครไม่ทันองค์ก่อนๆนี่มีคนทำให้อยู่นะแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วใคร ตอนนั้นหมดครับได้มาแล้วตอนนี้ศิวลีเนื้อว่านครับและองค์นี้สวยมากสมบูรณ์เลยนะพระเนื้อว่านนะครับจะเป็นพระบางจะเป็นพระเนื้ออ่อนต้องบอกเป็นพระเนื้ออ่อนครับ เป็นเนื้ออ่อนแล้วก็พระจะแบบชำรุดง่ายแต่องค์นี้สวยมากดูดิหน้าเนอ เส้นริวจีวรเส้น ย่ามเส้นตรงนี้นะครับเห็นไหมชัดมากแล้วก็พระสมบูรณ์ไม่ผ่านการใช้งานเลยองค์นี้ สวยมากบอกเลยสภาพแบบนี้ถือว่าสวยมากนะครับและเป็นเนื้อว่านถ้าสังเกตดูจะมีมวลสารทั้งองค์เลย แน่นทั้งองค์เลยมวลสารหลวงพ่อนะครับ และเป็นพระยุคต้นเหมือนกันนะครับปี 2500 อันนี้มีลงสื่อชัดเจนเลยเป็นลงสื่อน่าจะลงสื่อพิมพ์นี่เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดูกัน นี่ เนื้อว่านหายากครับอ่ะใครอยากได้พระศิวลียุคต้นๆเป็นเนื้อว่านนะครับนี่เลย ห้ามพลาดองค์นี้สวยจริงขึ้นคอได้เลยครับแบ่งบูชาครับปกติผมแบ่งอยู่ 2,700 สวยๆแบบนี้นะองค์นี้เอา 2,300 พอเน้นไวครับ เอา 2,300 พอ ใครชอบรีบทักเลยพระเนื้อว่านสวยๆนานๆจะมาทีนะพี่ส่วนใหญ่จะผิวชำรุดนะแต่ผิวชำรุดก็แบ่ง 2,500 อยู่ดีเพราะว่าพระมันหายากครับ อ่ะ องค์นี้เอา 2,300 พอสวยกิ๊บ ไปต่อครับเอาพระสัน ข้างเม็ดมั่งอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะพระสันข้างเม็ดพิมพ์เล็กนะครับนี่ พระสันซุ้มไข่ปลานะครับหรือบางคนก็เรียกพระสันข้างเม็ดเป็นพิมพ์เล็กนะครับเนื้อดินยุคต้นปี 2500 เลย พระเก่าถึงยุคครับเนื้อนี่ถึงเลย นี่ดูง่ายมากเนื้อแบบนี้นะบอกให้ อ่ะมีเป็นพระยุคที่หลวงพ่อสร้างเองนะครับยุคต้นเลยปี 2500สภาพโดยรวมแล้วสวยเลยนะครับนี่ก้นมีรอยแบบไม้เสียบเลยนะครับ คลาสสิกมากอ่ะพระสวยครับข้างล่างแบบนี้คือสวยจริง เนี่ยเห็นมวลสารไว้นะเนี่ยถ้าเห็นจุดๆไหมก้อนๆเนี่ยนะพวกก้อนแร่นะครับก้อนแดงแล้วก็มีจุดๆดำๆนะครับแล้วก็มีพวกทรายเสกอยู่ข้างใน มีมวลสารหลวงพ่อครับทันด้วยอ่ะแบบนี้แบ่งบูชาครับถ้าพิมพ์เล็กผมจะแบ่งอยู่ประมาณ 2,700 องค์นี้เอา 2,300 พอ นี่เน้นไวครับ 2,300 2,700 ปิดได้เลยพี่องค์เนี้ย เพราะแบ่งก็ 2,000 กว่าถึง 3,000 กว่านะครับพระสันเพราะว่าพระที่หลวงพ่อกวยตั้งใจสร้างตั้งใจเสกนะครับ อ่ะเอา 2,300 พอเน้นไวครับ1องค์ทีนี้ไม่เคยได้มาแบ่งนะ หายากครับอยากได้ต้องรีบเลย องค์ต่อไป เอาเบาๆบ้างนี่ พระผงสุพรรณเนื้อผงน้ำมันครับปี15ออกวัดโฆสิตารามเนื้อแบบนี้ถึงยุคแน่นอนครับปี15เนื้อผงน้ำมันปี15นะแบบนี้เลยครับอ่ะอันนี้เลยครับเป็นพิมพ์ผงสุพรรณเป็นพระทอดพิมพ์พระทอดพิมพ์หลวงพ่อกวยก็น่าใช้ครับเป็นพระท่านทอดพิมพ์เองนะพี่น่าใช้ไหมครับอ่ะองค์นี้ครับแบ่งบูชาครับไม่พูดเยอะแบบนี้1,000 กว่าบาทพี่1,200 ถึง 1,500องค์นี้เอา850รวมส่ง เอา850รวมส่งพอเนื้อผงน้ำมันนะย้ำอีกทีนึง เนื้อผงน้ำมันนี่ต้อง1,000 กว่าบาทอยู่แล้วครับปี15เนี่ย เอาแค่850กับเน้นไวไปต่อ นี่พระคงครับผมได้มา2 องค์นะเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางมันจะมีเล็กอีกนะครับอันนี้พิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์กลางนะ พิมพ์ใหญ่เป็นเนื้อดำครับสภาพสวยเลยนี่ เห็นไหม หลังเป็นหลังลายนิ้วมือด้วยแล้วก็พิมพ์กลางครับพิมพ์กลางเป็นเนื้อแดง นะพิมพ์กลางจะไม่ค่อยได้มาแบ่งนะส่วนใหญ่จะเจอพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กมากกว่าเป็นพระยุคต้นนะครับปี2500เลยพระคง นะพระคงนะครับอ่ะแบ่งบูชาครับเนื้อดำสภาพสวยครับผมเอา800รวมส่งนี่เอา800รวมส่งครับสภาพสวยจริงตรงนี้เป็นพิมพ์ใหญ่แบบใหญ่เลยนะครับ นี่เอา800รวมส่งส่วนพิมพ์กลางเอา500พอ เอา500รวมส่งพอ ยกคู่ครับต้องคุ้มเอาไป 1,000 ท้วนเลย ยกคู่ไปเอาไป1,000 ถ้วนครับ บอกเลยคู่นี้ไปไวแน่นอน องค์นี้ก็1,000 กว่าบาทแล้วพี่เนื้อดำเนี่ยองค์เดียวก็1,000 กว่าบาทแล้วเหมือนได้ฟรีอะแล้ว1,000 ถ้วนด้วยเอ้า ได้พิมพ์กลางมาด้วยพิมพ์กลางซึ่งหายากด้วย เน้นไวครับ ใครชอบรีบเลยไปต่อครับนี่สิงห์งาแกะปี21ครับเลี่ยมเดิมเลี่ยมสีเหลืองด้วย นี่ หูบอกแจ้งก่อนนะหูหักไปนะครับ อ่ะแต่ว่าเอาไปเลี่ยมทับแล้วก็ห้อยขึ้นคอได้เลยสภาพโดยรวมแล้วคือยังสมบูรณ์อยู่นะครับกรอบยังแบบว่าน้ำไม่เข้า ไปเลี่ยมทับแล้วก็ห้อยคอได้เลยนะครับสภาพถือว่าสวยเลยดูสิ่งเห็นไหม ตัวสิ่งไม่มีแบบไม่มีดำเลยนะสภาพถือว่าดีมาก เป็นเลี่ยมหัวใจแบบนี้นะครับชัดเจนชัดเจนนะครับแล้วก็ เล่นกันแพง นะบางทีปล่อยกัน 3,500 4,500 ยัน 5-6,000 ก็มีแล้วแต่มือ นะครับผมจะแบ่งอยู่ประมาณ 2,500 2,700 นะครับแล้วแต่ความสวย องค์นี้ เอา 2,300 แล้วกันเน้นไวให้1 องค์ นี่ ปกติผมแบ่งไม่ต่ำกว่า 2,500 ครับเพราะว่าแบ่งถูกเกินไม่ดีครับมันเสียราคาครับ พามันเล่นถึงครับ เอา 2,300 แล้วกัน1 องค์ไปต่อครับ มาองค์สุดท้ายครับนี่องค์สุดท้ายเป็นข้อหายากเลย ลงสื่อชัดเจนด้วยเป็นพระ ขุนแผนอุ้มกุมารอุ้มไก่ชนครับ นี่และเป็นเนื้อปั้นสนด้วยเป็นเนื้อแก่สายเสกนะครับเนื้อแบบนี้คือเนื้อนิยมสุดแล้วในบรรดาพระยุคต้นนะครับเนื้อแบบนี้หายากและนิยมสุดแล้ว เนื้อปั้นสนนี่ จะเป็นแร่มวลสารพวกสายเสกทั้งองค์ เห็นไหม ทั้งองค์เลยนะครับจะเป็นมวลสารพวกสายเสกทั้งองค์เลย อ่ะ เนื้อเดียวกันในหนังสือด้วยหนังสือกับเนื้อปังสนนะครับ มันจะมีเนื้อดินด้วยนะรุ่นนี้มีเนื้อดินด้วยเนื้อออกผงอุณคุณก็มีนะครับแต่ว่าเนื้อนี้นิยมสุดแล้วเหมือนในหนังสือด้วย อ่ะแบ่งบูชาครับแบบนี้พี่ๆของหายากเลยใครอยากได้พระคุณแผนพิมพ์หายากมีลงสื่อชัดเจนนี่องค์ใหญ่หน่อยขึ้นคอกำลังดีนะครับ นี่เลยแบ่งบูชาครับแบบนี้ปกติแบ่ง 3,500 เอาแค่ 1,950 รวมส่ง 2,500 ก็เอาได้เลยเพราะแบ่ง 3,500 ครับแต่เอา 1,950 ครับให้องค์เดียวเนื้อปังสนนะย้ำอีกทีนึง ใครชอบรีบทักเลยนี่ชุดนี้ผมบอกแล้วหาพระมาเล้าใจทุกองค์ครับอ่ะโอเคใครอยากได้องค์ไหนนะครับรีบเลยรีบทักเลยครับ TUNGFC8 นะครับทักไลน์ตรงนี้เลยแล้วก็ดูใต้คอมเมนต์นะครับผมส่งช่องทางการติดต่อไปแล้วโอเควันนี้สวัสดีครับ